สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำตัวสินค้า Smart Energy Meter นะครับ อันนี้จะเป็นแบบเกลียวนะครับ แบบเกี่ยวนะครับ คือเราจะเอาตัวอุปกรณ์เนี่ยคล้องเข้าไปกับสายไฟที่มีอยู่แล้ว แล้วก็ทำการเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชัน เพื่อดูค่าการทำงานต่างๆนะครับ ตัวอุปกรณ์นะครับในกล่อง จะประกอบไปด้วยตัวโมดูลหลักนะครับ หน้าตาแบบนี้นะครับ ด้านล่างจะเห็นว่า มีช่องที่ใช้ในการเชื่อมต่อต่างๆนะครับ L N ตัวนี้ก็คือขั้วบวกขั้วลบจากตู้ไฟปกตินะครับ ตรงนี้จะเป็นจุดที่เราใช้ในการเสียบสายเซ็นเซอร์เข้าไปนะครับ อันนี้จะเป็นชิ้นแรกนะครับ อุปกรณ์ชิ้นที่สองนะครับ จะเป็นตัว ซี ที meter นะครับ เป็นตัว ซี ที clamp จะใช้เป็นแบบเกี่ยวนะครับ เราสามารถเปิดขึ้นมาอย่างนี้นะครับ เอาสายไฟตามทิศทางเข้าไปนะครับ เข้าแล้วก็ออก พี หนึ่ง คือเข้า พี สอง คือออกนะครับ จากขวาไปซ้าย ขนาดสายไฟที่รับได้สูงสุดคือประมาณ สิบสี่ square mil นะครับ ส่วนด้านล่างตรงนี้นะครับ จะเป็นจุดที่เราใช้ในการเชื่อมต่อกับตัวอุปกรณ์นะครับ วิธีการเชื่อมต่อก็คือที่ Terminal เอส หนึ่ง นะครับ คู่นี้นะครับ A เห็นไหมครับ สล็อต A เราจะทำการเสียบสายเข้าไปอย่างนี้ แล้วก็ทำการขันน็อตล็อกนะครับ เดี๋ยวเราจะทำให้ดู โอเคครับ ตู้ไฟในบ้านที่เราจะใช้ทำการติดตั้งอุปกรณ์เข้าไปนะครับ อันนี้ก็เป็นตู้ไฟแบบมาตรฐานนะครับของแบรนด์ Square D นะครับ วิธีการนะครับ อันดับแรกให้เราดูก่อนนะครับ ว่าเราต้องการจะติดอุปกรณ์เพื่อดูปริมาณการใช้ไฟฟ้าของอุปกรณ์ตัวไหน อย่างเช่นตรงนี้นะครับ เรายกตัวอย่างว่าเราต้องการจะดูไฟหน้าโกดังหนึ่ง เราต้องการดูตรงนี้นะครับ ก็คือเบอร์แปดนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ เบรกเกอร์ลูกนี้ วิธีการนะครับ เริ่มต้นเดี๋ยวเราจะทำการเปิดฝาตู้ไฟออกมา แล้วก็ทำการตัดไฟนะครับ ต่อไปจะเป็นการเปิดฝาตู้ไฟนะครับ ก็ทั่วไปนะครับเปิดฝาตู้ไฟออกมานะครับ อันนี้คือสภาพตู้ไฟของจริงนะครับ ในบ้านแต่ละหลังนะครับ ตู้ไฟอาจจะคล้ายๆแบบนี้อาจจะไม่เหมือนกันนะครับ จะเห็นว่าจะมีสายไฟเข้าทางฝั่งนี้นะครับตะกี้เราบอกเบรกเกอร์เบอร์แปดตัวนี้ใช่ไหมครับ ก็คือตัวนี้สายไฟที่เราจะต้องทำการปลดออกคือชุดนี้นะครับ นี่นะครับ ชุดนี้เราจะทำการเกี่ยวอุปกรณ์เข้าไปกับสายไฟชุดนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ การเกี่ยวอุปกรณ์นะครับทำอย่างนี้นะครับ เปิดฝาขึ้นมานะครับ ดูนะครับ <coughs> เห็นไหมครับ พี หนึ่ง สองอย่างนี้นะครับ นี่นะ หนึ่ง สองอย่างนี้นะครับ ออกเนาะ เข้ามาอย่างนี้นะครับ เนี่ยก็คือเกี่ยวแล้วก็ล็อกลงมาอย่างนี้แค่นี้เองนะครับ เสร็จแล้วครับ การเกี่ยวอุปกรณ์ ซี ที ต่อไปนะครับ จะเป็นการต่อไฟเพื่อเข้ามาเลี้ยงตัวโมดูล Smart Meter ตัวนี้นะครับ วิธีการต่อนะครับจะเห็นว่ามี L กับ N L ก็คือขั้วบวกนะครับไฟเมน N คือ neutral นะครับลบตรงนี้นะครับ วิธีการนะครับ ดูในตู้ไฟก่อนนะครับทำการหา neutral terminal neutral ในตู้ไฟก่อนอย่างในตู้ไฟอันนี้ก็คืออันนี้นะครับ เนี่ย terminal นี้นะครับอันนี้คือ terminal neutral bar ให้เราเอาสายสีดำนะครับทำการเชื่อมเข้าไปที่ neutral bar ตรงนี้นะครับ แล้วทำการเลือกเบรกเกอร์เลือกไฟมาลูกหนึ่งนะครับเพื่อที่จะใช้เลี้ยงอุปกรณ์ตัวนี้ อย่างตัวนี้นะครับ ผมจะใช้ เบรกเกอร์ตัวนี้นะครับ ไฟภายในแถวที่หนึ่ง พยายามเลือกตัวที่มีการใช้ไฟน้อยที่สุดนะครับในการที่จะใช้ตรงนี้เพื่อที่ว่าจะได้ไม่ Impact กับเรื่องของค่าที่วัดได้นะครับ ในการเริ่มทำนะครับก่อนที่เราจะทำการเชื่อมสายไฟเข้าไปกับตัวเบรกเกอร์นะครับ ให้เราตัดไฟในบริเวณนั้นก่อนนะครับ อย่างตะกี้ผมบอกว่าเราจะใช้เบรกเกอร์จากลูกนี้ซึ่งคือเบอร์นี้ใช่ไหมครับ เราก็จะทำการตัดเบรกเกอร์ลูกนี้ออกเห็นไหมครับอยู่ที่ตำแหน่ง off นะครับแบบนี้ แนะนำจริงๆแล้วนะครับถ้าจะให้ดีเลยแนะนำให้ดึง main breaker ที่อยู่ด้านบนปิดลงมาเลยนะครับเพื่อทำการตัดไฟในบริเวณตู้นี้เพื่อความปลอดภัยของผู้ใช้งานแต่ถ้าเกิดว่าไม่สามารถดำเนินการอย่างนั้นได้ ยังไงก็ต้องตัดเบรกเกอร์ลูกที่เราจะทำการเชื่อมต่อไฟนะครับให้อยู่ที่ตำแหน่ง off อย่างนี้นะครับ พออยู่ที่ตำแหน่ง off นี้เสร็จปุ๊บต่อไปก็คือเป็นการเชื่อมสายไฟเข้าไปนะครับ หลังจากที่เราตัดไฟเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ทำการไขตรงนี้ออกนะครับ อ่ะ ทำการเสียบสายไฟเข้าไปนะครับ หลังจากเราต่อสายไฟเรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมแล้วต่อไปเราจะทำการเชื่อม ตัวสายสัญญาณจากตัว ซี ที เข้ามานะครับเข้ามาอย่างนี้นะครับ สีแดงคือ เอส หนึ่ง สีดำคือ เอส สอง นะครับ อย่างนี้นะครับ เชื่อมเข้ามาให้เรียบร้อยนะครับ โอเคอันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ เราจะทำการ ต่อสายไฟ main ที่เราต่อเตรียมไว้ตอนแรกนะครับ เข้ามาในตัวอุปกรณ์นะครับ L คือสีแดง N คือสีดำนะครับ เสียบเข้าไปนะครับ อย่างนี้นะครับ จากนั้นทำการขันน็อตล็อกนะครับ เช็คให้แน่ใจว่าสายขันล็อกเรียบร้อยนะครับนี้นะครับ พอเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้น เราทำการเปิดเบรกเกอร์ขึ้นมานะครับ อย่างตรงนี้นะครับ ก็คือเราก็เปิดเบรกเกอร์นี้ขึ้นมานะครับ ปุ๊บมา เสร็จแล้วครับ ในภาพของตัวฮาร์ดแวร์ ต่อไปเป็นการดำเนินการต่อในแอปพลิเคชันครับ
ทู เอ็กซ์ Digital Life X ชีวิตดี ทวีคูณ